ไอ้เหี้ยใครเป็นวะ ภารกิจดูไงวะเอานี่ ไปไหนต่อ ห้องฝังศพ เฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ยสวัสดีเว้ยสวัสดี
ตายซะตายซะไอ้เหี้ยตายซะมึงตายซะ
<laughs>
ตายซะไอ้เหี้ยออมตายตายมึงตายออมตาย
ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรตายแล้วไอ้เหี้ยโอเคเรียบร้อย
ไอ้ตัวขาวใครไว้สัตว์
มีกี่ตัวตัวมึงก็ขาวนะ
ตัวกูเต่าไอ้เหี้ยเอาจริง
<laughs> เฮ้ย สวัสดีเพื่อนสวัสดี แม่งตัวใส่กูด้วย
มึงคิดว่าโดนฆ่าไปกี่คนละไว้แบบ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ ไอออมก็ได้นะอาจจะเป็นไอออมก็ได้นะ
ไปทำภารกิจกัน
ภารกิจมึงอยู่ไหนอะ
ไอ้ตรงนี้ทำอะไรวะ
เอาเงินมันให้เอาเงินแล้วก็ปาทิ้ง เดี๋ยวมึงเป็นปะเนี่ย
เอามึงเรื่องไหนวะ
มึงเป็นปะเนี่ย
เสร็จแล้วได้แล้วเนี่ยเสร็จแล้ว
เสร็จเลยจังวะกูว่ามึงแปลกๆแล้ว <laughs> แปลกๆ ไอ้เหี้ยมึงเป็นแน่เลย
เสร็จแล้วไอ้เหี้ย ไม่แปลก
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอ้เหี้ยน้ำเป็นแน่เลยเหี้ยมาทำภารกิจเร็วเกินไปเว้ย
ใช่เหรอกูจริง
มาทำภารกิจเร็วเกินไป
ใช่เหรอ
กูไอ้
อย่าฆ่ากูเอาอย่าฆ่ากู
ไอ้น้ำไอ้น้ำเป็น
ไม่ใช่กูไอ้สัส
แน่นอน
กูไอ้น้ำเป็น
จริง
เอ้ย
เอาไอ้ยอมเป็น
ไม่ทำเหี้ยเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูก็รอตั้งนาน
รู้ป่ะไอ้เหี้ยทั้งเกมอ่ะกูหาวิธีเล่นเกมเหี้ยนี่อยู่อ่ะไอ้สัตว์
เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงจะพูดไปทำเหี้ย
เหี้ย
กูหาวิธีเล่นเกมเหี้ยนี่อยู่อ่ะไอ้สัตว์ไม่เล่นยังไงวะ
ใครบูทใหม่วะไอ้เหี้ย เหี้ยใครบูทใหม่
มึงรู้ป่ะกูนั่งกดตัวไอแล้วกูนั่งอ่านอ่ะเดินไปเดินมากูอ่านมันเล่นยังไงอ่ะไอ้สัตว์
จะแตกเกิดแม่ เออ
ไอ้เหี้ยกูนั่งอ่านวิธีเล่นอยู่อ่ะจนแบบไม่ทำเหี้ยเลยอ่ะแล้วกูเป็นฆาตกรเกมแรกอ่ะใครเล่นวะ
ถอดร่างหัก What the fuck วิญญาณคุณทะลุกำแพงได้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเป็นอีกวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่อยู่กันหมดเลยนะ ไม่อยู่ออกกันหมดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกมึงเป็นไรพวกมึงเป็นไรบอกมาบอกมาพวก
เราช่วยกัน
มึงเป็นไร
อะไรนะ
พวกมึงเป็นไร
เที่ยวอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้มึงถามอย่างงี้ไอ้เหี้ยมึงถามอย่างงี้เลยเหรอ
อุ้ย
ไอ้ที่นี่ขายวะเนี่ยไอ้ที่เป็นขาวเนี่ย
ไอโอ๊ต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 
ไอโอ๊ตอะ
เป็ดโปเป็ดโปอะเป็ดโป
ใช่ใช่ใช่
ปลาใส่ไว้ไหนเฮีย
เป็ดโปเฮียเป็ดโปฆ่าแม่ง <laughs> ฟ้าฆ่าแม่ง
เอ้
ดูมัน
ย ทางตันนี่
กูว่าไอออมเป็นอีกรอบมึงเหรอเชื่อกูปะ
ไอ้มันเดินตามวะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยมันออกมาได้ไงอ่ะเฮ้ยหรือว่ามัน คือไอ้พายตรงเนี้ยมันจะมีไอ้นี่เว้ย ไอ้กำแพงอ่ะ
คือมัน อ๋อคือมันออกไม่ได้ใช่ไหมเลยเข้าไม่ได้ กูว่ายน้ำ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มึงเชื่อกูไม่ว่ายน้ำ
โพสต์ศพตรงไหนอะ
มึงเชื่อกูไม่ว่ายน้ำ
ไหน
กูว่ายน้ำไอ้น้ำแม่งเดินไก่ออมา
ไม่ใหญ่อะ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ยนี่ เพื่อเตี่ยกูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงไปตรงไหนจะตรงไหน
ไอ้เหี้ย
ตึกสาย
มึงเดินไก่ออ
ซ้าย
ไอ้เหี้ยกูอยากเจ้าเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกู ไอ้เหี้ยกูเดินไปเจอ
กูว่าพายเนี่ยอะไรเงี้ย
ไอ้ เหี้ยไม่กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยไอ้น้ำ
ไอ้เหี้ยพายเป็นแน่เลยดูทรงละ
กูอยู่ไกโอ๊ต
ได้พาย
กูอยู่ไกโอ๊ต
โบดกู
ถามไอโอ๊ตดิมึงถามไอโอ๊ตดิ
โบดไม่ก่อนไอ้เหี้ยโบดผิดตัวเสือ
เออไอ้พาย ไอ้
กูอยู่ไกโอ๊ตมึงถามไอโอ๊ตดิ
ตอนแรกอะไอ้พายอยู่กับกู
ไม่รู้ดิ
ใช่แล้วกูก็พูดไป ไอ้น้ำเป็นเพราะว่าไอ้น้ำมันอยู่กับไอออมาล่าสุด
กูสคริปต์แล้วกัน
ไอ้น้ำมันอยู่กับไอออกูไอ้น้ำไอ้เหี้ย
กูว่าไอพีมเออหยอกหยอกหยอก
เดี๋ยว
แต่ว่าล่าสุดอะกูให้ข้อมูลคือไอ้
เกี่ยวอะไรด้วย
ไม่เหี้ยอะไรเลย
น้ำอะมันอยู่กับไอออเว้ยล่าสุดอะ ใช่ล่าสุดเลย
ไอ้ออมใส่ไหนอะ
มันบอกไอ้น้ำมันบอกว่าซ้ายบน
ใส่ไหน
แสดงว่ามันมีมันคนเดียวอะ
ไอ้ เหี้ยพีมก็อยู่สายบนไอ้สัตว์สายเหี้ยพีมดิ
เออ
ใช่เหรอ
กู
ไอพิมพ์อยู่เหรอ
ก็อยู่ซ้ายบนนะ
อ้าว หรือว่าไอ้ไหนวะ ชีพหายหมดแล้วกูมั่ว <laughs> กูมั่วเลยกูมั่วเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยแต่มันอยู่ซ้ายบนแปลกๆนะเอ้ยพี่หลินมีใครอยู่ซ้ายบนบ้างนะตอนนั้นอะ ฮัลโหล
ดูอะ ไม่ทันเลย
ไอ้เหี้ยมีพิมพ์ด้วยใช่ปะ
ไม่รู
<laughs> นี่ไง
้กูไม่รู้
มึงบอกมามีใครอยู่ซ้ายบนบ้าง
กูไม่รู้กู
มึงบอกมา
ฮะมีแค่มีไอพีไหม
เดินออกไปพวก
มึงยอมรับสารภาพมาว่ามึงเป็นหรือไม่เป็น
ไม่รู้กูตอนแรก
อย่ารู้
<laughs>
เอาโหวตกูเลยโหวตกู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  กูจะใครจะมาแล้วโหวตกู
โอ้โห
โอเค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 
โอ้โหพี่ชายคุณพี่นี่มัน
อย่าอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ต่อหน้าต่อตา ฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไง
อย่าเหี้ย
โอ้ย
เป็นโคตรเหี้ยเลย
สุดจัดว่ะพี่คนนี้
ไอ้ยิงออกก็อยู่กูกดฆ่าแม่งเลย
ไอ้พี่คนนี้เพื่อเธอคนเดียว
เหี้ยเหี้ยเลยแบบ
แม่งเด็กเหี้ยยิบหายไอ้เหี้ย โกดเด็กเหี้ยไอ้โอ ไอ้โอ
CBD ดอบดอบเย้
ไอ้ออมไอ้เหี้ยกูเดาถูกใช่ไหม
ไม่ ไอ้เหี้ยมันไม่ได้มีแค่กูที่ฆ่าได้อ่ะมันมีหลายคนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเกมเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเดาถูกเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โดโด้มันต้องกินให้หมดปะ
โดโด้มันต้อง ต้องโดนบทออก
อ๋อ คล้ายๆกับตัวตลกปะ
ปั่นนะ ต้องปั่น
อุ้
ปั่นกับบ้าน
ย
ไต่คนแล้ว
ใครเป็นที่อะไรวะ
นั่งแต่เฟซอยู่เฉยๆเฮีย
ไหนเหรอ
ไอ้เหี้ยโอ๊ตไอ้เหี้ย ใส่
เกมไวเหรอ
ไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตากู
ไอ้เหี้ย
เกมไวจัด
What the fuck
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ใครวะใครวะ
เฮ้ยเอ้ยกูช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อน
มีสารภาพไหมจะสารภาพไหม
ใคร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 
กูไอ้
ไอ้เหี้ยเอา
อะไร
ไอเอามาเอามา
เออใช่มัน
มึงเจอไหน
เอาเอา
ตรงไอ้ quest หนูอ่ะ
ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ด้านขวาบนอ่ะขวาบนอ่ะ
ไอ้กูเดินหนีออกมาทางซ้ายเมื่อกี้กูเจอหน้าเยี่ยพิมพ์อยู่
อ่า
ไม่ใช่กู
จะพูดไหม
ไอออมเหรอ ไอออมเหรอ ไอออมเหรอ
ไม่ใกล้เฮียแล้วเมื่อกี้อยู่กับมึงไอ้สัตว์
อ่า
อาจะพูดไหมต่อหน้าต่อตากูเลยนะกูเดินขึ้นไปเห็นศพอ่ะ
มึงอยู่ไหนก่อนนะ
ฆ่าตัวตายแม่งเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยบัว มึงฆ่า
กูรอเนี่ยกูรอมันพูดกูรอคนทำพูดแม่งก็ไม่พูดไอ้เหี้ย
กูฆ่าตัวตายแม่งเลย
แม่งปาดคอตัวเองทิ้งแล้วอ่ะ
กูลง
อะไรวะ เมื่อกี้ใครพูดเหี้ยอะไรวะ
ไอ้บาย
อะไร
ไอ้น้อง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ไหนอะ
ไอ้ไหนมันหลุดไม่ใช่เหรอ
ใช่น้องแล้วกูก็ชนะแล้ว
ทำไมวะ
บี กูบอกแล้วโหวตมันออกไปก่อนรอก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งแดก มันแดก
คาดหมาย
มันแดกกูเข้าไปเลย
มันแดดทุกคนนะไอ้เหี้ยนี่มันฆาตกรรม
ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่เอาไปไหนวะ ไอ้เหี้ยออมแม่งหายไปเหี้ยกูไม่เชื่อเลยอะไอ้เหี้ยโอ๊ตหายไปคนนึงกูเดินเลยกูวิ่งเลยกูไม่
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้เหี้ยโคตร
เห็นเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนอุ้มไป
เหี้ย แล้วกูถามว่าทำไม
โคตรเหี้ยเลย
แล้วกูถามว่าทำไมวะไอ้เหี้ย
เลยเหี้ยเลย